เปีนท่านกมลมัลก์ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมกมลศัก์ลีวเมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่นราธิวาสภัคประชาชาติผมขออนุญาตอภิปรายเ,าเกี่ยวกับกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา301และก็305ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอโดยขออนุญาตแสดงความเห็นการ แก้ไขกฎหมายฉบับนี้ท่านประธานครับผมในฐานะที่เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามหลักสำคัญที่สุดในการทำงานก็คือยึดหลักศาสนาเป็นหลักตามเหตุและผลที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้อธิบายหลักการและเหตุผลในการเสนอกฎหมายฉบับนี้เพราะขัดหรือแย้งต่อที่สารรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วแต่ผมเองนั้นในการทำงาน นอกจากจะต้องยึดหลักในเรื่องของกฎหมายที่ไม่ขัดหรือแย่งต่อสารรัฐมนูญแล้วสิ่งสําคัญที่สุดที่ยึดถือมาจะเป็นที่หนึ่งก็คือว่าการใดก็แล้วแต่หรือการกระทําใดก็แล้วแต่ต้องอยู่บนหลักการของศาสนาอิสลามตอนที่ทราบว่าจะมีระเบียบวาระการกฎหมายเกี่ยวกับการทําแท้งพูดง่ายๆผมได้มีการศึกษาคนา้นคว้าเพิ่มเติม งานวิจัยปรากฏว่าได้ค้นพบงานวิจัยฉบับหนึ่งจากมาหาาลัยฟาตานีเปรียบเทียบกฎหมายการทำแท้งของกฎหมายอาญาในอิสลามและกฎหมายอาญาของไทยท่านประธานครับปรากฏว่างานวิจัยในทัศนะของอิสลามกับกฎหมายอาญาไทยนี้นะครับบางข้อบางประเด็นตรงกันแต่หลายอย่าง มีหลักการทัศนะที่ต่างกันอย่างประเด็นแรกที่ผมขออนุญาตแสดงความเห็นข้อห่วงใยไปยังกรรมธิการที่จะมีการตั้งขึ้นนี้นะครับที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้ถกเถียงก็คือว่าในเรื่องของระยะเวลาโดยหลักการที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามได้อภิปรายก่อนหน้านี้คือท่านประสิทธิ์ขออนุญาตที่เอ่ยนาม มีหลักการตรงกันในเรื่องของศาสนาอิสลามคืออิสลามห้ามไม่สนับสนุนในการทำแทง้งแต่ถ้ากรณีมีเหตุจำเป็นกรณีที่มีการกระทำความผิดทางเพศหรือกระทำชำเราสามารถกระทำได้กรณีหางมีความจำเป็นแต่หากกรณีที่ท้องก่อนแต่งหรือเกิดการผิดพลาดอย่างไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้แต่งงานให้ถูกต้องตามหลักการอันนี้กระทำไม่ได้ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น ท่านประธานครับเมื่อมาดูหลักการที่ผมกล่าวถึงแล้วก็ดูงานวิจัยของมหาวิทลัยฟตอตเน,นีแล้วนี่นะครับผมดูมาตราที่มีการแก้ไขก็อดเป็นห่วงอยู่หลายข้อหลายประเด็นแล้วก็มีคำถามที่อยากเรียนถามท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มาชี้แจงต่อสภาแห่งนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงแล้วก็อยากฝากกรรมธิการว่า อยากให้ถกในเรื่องของระยะเวลาเพราะว่าโดยหลักการอิสลามก็คือว่ามีระยะเวลา120วันนะครับกว่าที่จะวิญญาณเข้าสู่ร่างกายอันนี้คือประเด็นหลักที่ต้องตกเฉียงว่าท่านใช้หลักการอะไรในเรื่องของอการกระทําที่ไม่เป็นผาผิดถ้ากรณีที่ไม่เกิน12สัปดาห์เพราะท่านใช้คําว่าในมนตาตราสามส่วนหนึ่งี้เกินสองสัปดาห์มีความผิดนั่นหมายความว่าถ้าน้อยกว่านี้นั่นหมายความว่าไม่มีความผิด แล้วก็จะไปเข้าข้อยกเว้นในมาตรา305ทีนี้พอเข้า305ก็อดเป็นห่วงอนี้นะครับว่าในอนุหนึ่งน,นะครับในกรรมธิการต้องมีการถกและก็อธิบายความให้ชัดเจนโดยเฉพาะในวงเล็บหนึ่งะครับว่าจําเป็นต้องกระทําเนื่องจากหากหญิงตั้งคันต่อไปจะเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายต่อสุขภาพกายหรือจิตใจของหญิงนั้นถึงขนาดไหนต้องตีความหมายของควาว่าอันตราย สุขภาพทางกายหรือจิตใจของหญิงนั้นให้ชัดเจนแล้วก็ถ้าวันนี้ท่านได้อธิบายชี้แจงในสปาแห่งนี้เบื้องต้นก็จะเป็นการดีนะครับข้อที่2ก็คือในส่วนของอนุสองนี่นะครับที่เป็นข้อยกเว้นก็คือว่าจำเป็นต้องกระทาเนื่องจากหาทารกคลอดออกมาจะมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะได้รับผลกระทบจากความผิดปกติทางกายหรือจิตใจถึงขนาดทุพพลภาพอย่างร้ายแรง อะไรคือคำว่าทุพพลภาพอย่างไร้แรงในความหมายเจตนารมที่ท่านร่างกฎหมายอยู่ในอนุสองของมาตรา305นะครับสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยในหลักการในประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าในวงเล็บสของมาตรา305เพราะว่ามาตรา305วงเล็บสี่ท่านใช้คำว่าหญิงซึ่งมีอายุคันไม่เกิน12สัปดาห์ยืนยันที่จะยุติการตั้งคัน ถ้าดูตามมาตรานี้นั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับการตั้งคันที่เกิดจากการกระทําความผิดทางเพศอย่างเดียวเพราะว่าการกระทําความผิดทางเพศไปเข้าข้อยกเว้นในวงเล็บสาตามที่ท่านได้ร่างขึ้นมาในวงเล็บสี่เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้มีการท้องก่อนที่จะมีการแต่งงานหรือการผิดประเวณีนั่นเองนะครับตรงนี้โดยหลักการผมก็คงต้องยึดตามหลักการในทัศนะของอิสลามว่า เราไม่สนับสนุนในกรณีที่มีการท้องและก็มีการแท้งหากมีการท้องก่อนแต่งหรือพูดง่ายๆก็คือว่ามีการสมัครใจร่วมประเวณีโดยไม่ได้แต่งงานนะครับอันนี้หลายๆคำถามผมก็เลยอยากฝากทางกรรมธิการที่จะมีการตั้งขึ้นมาและก็อยากเรียนถามทางท่านรองนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับว่าในกรณีที่ท่านได้ร่าง ข้อยกเว้นต,ต่างๆเหล่านี้ในความหมายที่ต้องมีการอธิบายและผมเชื่อว่าในกรรมธิการจะต้องมีการถกและก็บันทึกในเชวเลขเวลาขึ้นสารขึ้นมาจะได้ต้องมีตีความตีความให้ เป็นที่ยุติได้ง่ายนะครับในความหมายหลายๆอย่างที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นะครับงั้นในเบื้องต้นผมก็เลยมีความเป็นห่วงกังวลในหลายข้อหลายประเด็นนะครับแล้วก็ในบางประเด็นผมไม่สามารถรับหลักการเพราะว่ามันขัดหรือแย้งต่อหลักการศาสนาอิสลามที่ผมและก็พี่น้องในพื้นที่นับถืออยู่ครับขอขอบคุณครับขอบคุณ